โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Feliodas Channel นะ วันนี้นะ ผมจะมาสอนจับสัตว์ นะฮะ จับถึง2ตัวกันเลยทีเดียว มา ในการไม่เสียเวลามาเริ่มที่ตัวแรกเลย ตัวแรกจะเป็น ตัวนี้นะ อะไรวะ Archaeopteryx อะไรเนี่ยนั่นแหละไอ้นกที่มัน แบบว่าเวลา ไอเนี่ยมันจะล่อนนะฮะเราจะเกาะขามันแล้วมันก็จะล่อนลงมานะ ประมาณนั้น โอเคเสกมาเลย ปาบเขาให้ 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 เฮ้ยไม่หลับจริงดิ เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว นัดหนึ่งปาบเขาให้เรียบร้อย เนี่ย ที่จับก็ง่ายมากเลยนะมันกินชิตินนะหรือว่าที่เรียกภาษาไทยก็ผมจะเรียกว่าเปลือกแมลง นะครับ เอายาคูณ10ใส่เข้าไป ปาบ นะ เปลือกแมลงใส่เข้าไป ปาบ มาดูกันว่าทีเดียวจะได้เลยไหม ปาบ ทีเดียวได้เลย นะครับ เป็นไง จับง่ายเหลือเกิน เอาไว้นิ่งไว้ นี่เห็นไหมนี่มันเอาขึ้นได้อย่างนี้นะแล้วเราก็จะบินล่อนนะฮะเหมือนเราใส่ปีกแมงปอนะ นี่นะ แต่ว่าจะบินนานมากนะฮะ อันนี้ผมคือไม่ได้บังคับเลยนะผมบังคับแค่ฝั่งขวานะ มันจะบินไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเราจะลง ถึงพื้นเองนะ ประมาณนี้ กดโยนนี่มันก็จะไปลงที่พื้นนะ ไปเหิน มาติดหินกระโจก นี่ เหิน เย้ <laughs> นะ ก็ประมาณนี้นะฮะตัวนี้ นะก็คล้ายๆกับ ร่มชูชีพอะไรอย่างนี้นะ คล้ายๆกันนะดูหน้าน้องแบบชัดๆกัน นี่ เอามาจากดันเจียนนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ให้มันยืนไปก่อน และตัวต่อไปเป็น Pegomastax นะ Pegomastax จับยังไง เราจะ ให้มันกินเบอร์รี่ม่วงนะ หลายคนอาจจะรู้นะฮะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ จะมาสอนนะครับ แบบ ชุบไปเลย เราใส่เบอร์รี่ม่วงไว้ในตัวนะ แล้วมันจะขโมยไป เป็นการจับนะ ปับ นี่เห็นไหม มันเอาไปแล้ว เอามาเพิ่ม มา ยืนใกล้ๆนะฮะ แล้วมันจะขโมยเรา รอในมือมันเอาไปเก็บมัน มาเซ่ มาเซ่ นี่ ปับ เนี่ย เอามาอีก เหมือนเดิมฮะ รอให้มันเอาในมือมันเก็บก่อนนะ ตัวนี้ไม่สามารถใช้ยาคูณ10ได้นะครับ ไม่สามารถใช้ยาคูณได้นะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้จับยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ยาคูณนะ เปลือง นี่นะ จับตามผมเลยนะฮะ ล้อมด้วยไฟ ปั๊บ โอ้โห อีกทีหนึ่งก็น่าจะได้ละ อยู่ไหนวะ อ้าว นี่ มา รอในมือมันเก็บ มันเก็บละ รอฮะ เด้ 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 ป้าบเขาให้จับได้ ง่ายเหลือเกิน อ้าว ติด นี่ เอาปุ๊บ เอาขึ้นไหลได้นะฮะ มาให้ดูกัน นี่ เอาขึ้นไหลนะ เกาะได้นะ หางก็ม้วน ยาวมายันข้างหน้าเลยนะ มีขนแหลมๆนะฮะ ประมาณนี้นะ ง่ายนะ จับง่ายนะครับ สำหรับ2ตัวนี้เนาะ คลิปพิเศษกันไปเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ2ตัวนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะ โอ้โห สองสหาย กับอีกหนึ่งตัว เรียก <laughs> เป็นตัวเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะฮะเป็นกำลังใจได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
We're gonna stand on top with our hands in the sky. Gonna raise our cup to the stadium lights. For the glory, for the glory.